โอ้ลอยกว่าเลยครับนี่ใส่นี่
ลอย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 
ครับผมมาเบิ่งป่าอีกฝั่งหนึ่งครับ เบิ่งครับเบิ่งครับเบิ่งครับพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเบิ่ง
ถอยถอยเดิน
สวดก็สวดแต่อ่อนซ้อน
ใส่เกียร์ถอยเด้อบาดนี่
การสวดอภิธรรมนั่นเลย
โอ้โหโอ้โหดินแห้งครับดินแห้ง
ไม่บังไม่บังขายเลย
จะ100 โลพี่หน่อย ตัวเบลอเลยครับ มาแล้วครับ100 โลครับ ยักษ์
บึกไงครับบึกไง บึกไงมี180 โลครับนี่ใส่นี่ มี180 โลครับใหญ่แห้งครับ ใหญ่แห้งครับใหญ่แห้ง โอ้
ขาดมา เกือบร้อยครับเพื่อร้อยวะ
โหลอยกว่าเลยครับนี่ใส่นี่
ลอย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 
เบิ้งปากเลยครับเบิ้งปาก
ปากปากปาก มาแล้วครับพี่น้องปลาบึกยักษ์เขื่อนอุบลรัตน์ครับเอาขึ้นเมื่อไหร่ครับ
ฉลามน้ำจืดครับ
มาไหนครับ
มีเปไหม ใส่เป
โอ้ยผ่าห่มอ่ะ ไม่ใช่มันเจ็บเลย
ยากเลย
ส่วนลูกมันบ่
ลูกมันมาน้ำครับลูกมันมาน้ำ
แม่กับลูก
แม่กับลูกมาน้ำกัน
แม่กับลูก จังหวะปึ๊ดเดียวนะ แม่ต้องเลยเรา พอขาดได้นี่ขาเขียวนี่เหนียวแห้งเลย
โอ้ทั้งบุญกับบึกครับคุณ บึกไงกัน ทั้งบุญกับไงกันทั้งบุญกับไงกัน
เอาขึ้นเยอะเลย
ใส่ของ ทั้งคุณประมาณ60 โลทั้งคุณ
เอาอาเคียมันยืนมาแต่ไกลเลยน่ะ
เอาข้อมาใส่แล้ว
เอาเบี้ย เอาคอกหมูเอาคอกหมูลงในกระชังอะไรต้องไปเอาใส่คอกกระชังลงไปหนักแห้งแห้งอย่างนี้แหละต้องไป จับไม่รู้หรอ จับไม่รู้ใช่รู้หรอ จับไม่รู้หรอ